เปิดวาร์ปนางเอกป้ายแดงละครเจ้าสาวยืนหนึ่งขึ้นแท่นลูกรักช่องวัน สามสิบเอ็ด โลดแล่นในวงการบันเทิงมาสักพัก มีผลงานโดดเด่นหลากหลายด้าน อย่างเพิร์ธวีริศราตั้งกิจสุวานิชดาราสาวสังกัดช่องวัน สามสิบเอ็ด โดยเราจะเห็นผลงานการแสดง ผลงานหลากหลายด้านของเธอ นอกจากความเก่งที่หลายคนชื่นชอบในตัวเธอ เธอก็มีเสน่ห์มากๆ หน้าตาน่ารักสดใส แถมยิ้มทีชวนใจละลายอีกด้วย ซึ่งตอนนี้เธอเองก็ได้ขึ้นแทนนางเอกป้ายแดงแห่งช่องวัน สามสิบเอ็ด ในละครเรื่องเจ้าสาวยืนหนึ่ง วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับนางเอกป้ายแดงคนนี้กันค่ะ สาวเพิร์ธเกิดวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร ความสามารถพิเศษ ร้องเพลง เราสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเธอได้จาก อินสตาแกรม แอท เพิร์ธ เค วี เอส อาร์ และ Twitter เพิร์ธ เค วี เอส อาร์ ซึ่งวันนี้เราได้รวบรวมภาพสวยๆ น่ารักน่ารักของสาวเพิร์ธมาให้ชมกันด้วยจ้า ไปชมกันเลยค่ะ